ก็ทักทายท่านผู้ชมด้วยกันนะครับผมสวัสดีกับผมกับช่องโดบเจ้กแล้วกันนะฮะ วันนี้ผมจะมาเทส PUBG นะฮะกับCPU นี่ฮะ ทางนี้ด้านขวาผมเนี่ยตรงมุมด้านบน i7 6700K นะครับ 4.0 GHz ไม่ได้ overclock นะอันนี้นะฮะ กับการ์ดจอ AMD Radeon RX 5600 XT ว่ากัน6 GB DDR6 นะฮะ กับเมนบอร์ด MSI Z270 Gaming Plus กับ RAM DDR4 บัตรอยู่ที่ 2006 นะฮะ ตรงนี้ครับ 4 แถวฮะ ใช้ RAM 4 แถวเปิดติด บัตร 2600 กับ RAM 32 GB ยี่ห้อ Kingston Fury ว่ากันนะ ก็เอาไว้มีอะไรมาตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะมาเทสภาพ ultra เลยกันนะฮะ จะไปได้ขนาดไหน เพิ่งได้ การ์ดจอมาใหม่เหมือนกันนะฮะ แล้วเขาไปหมดเดี๋ยวเช็คภาพก่อนตรงไหนวะ มาตั้งค่าเลยดิ ตั้งที่ ultra ไว้เลยเลยกัน ultra นะฮะ ความคมชัดเปิด VSync ปิดแล้วนะฮะ เปิด X11 ก็พอ ultra หมดเลยว่างั้น พื้นฐาน 1080p ว่างั้น โอเค จอผมได้แค่นั้น <laughs> โอเค อ่ะ ไปดูในเกมจะวิ่งได้เท่าไหร่ จอ 75 เฮิร์ตซ์นะฮะ ลองดูเลยกันนะฮะ กับ 5600 XT กับ CPU i7 6700K จะทำได้ดีขนาดไหน ดูที่มุมซ้ายด้านบนก็จะเห็นว่าอุณหภูมิ CPU ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะ CPU ตอนนี้ก็ 60 องศา C ว่างั้น กิกะเฮิรตซ์วิ่งที่ 4 กิกเหมือนเดิม แล้วก็การ์ดจออุณหภูมิตอนนี้ก็ 71 องศา 72 90% แล้วตอนนี้ CPU วิ่งแค่ 40 50 ว่างั้น CPU ตัวนี้สบายฮะ สามารถรีดสภาพการ์ดจอได้ดีเยี่ยมเลยว่างั้น กับ Generation 6 Skylake ว่างั้น ถือว่าทำได้ดีนะฮะ 75 frame rate ว่าผมปลดล็อกเฟรม FreeSync แล้วนะทำไมมันล็อกที่ 75 ไม่เข้าใจวะ ดูดิ 75 นิ่งเลยอะ มันไม่ขึ้นเลยทีนี้ ผมก็ปิด FreeSync แล้วนะ เกมมัน bug ว่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็อัปเดตแล้วนะใน Steam วันนี้ก็ อัปเดต patch มาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ อัปเดตบ่อยเหลือเกิน PUBG เราฮะ น่าจะเล่นค่านี้น่าจะโอเคฮะ <coughs> Ultra Full HD ถือว่าโอเคนะฮะ ไม่ได้เกียรติ CPU วิ่งแค่ 36% เองคิด <laughs> การ์ดจอตอนนี้ก็ 56% นะฮะ แต่อุณหภูมิ 73 CPU 60 องศา C อ้าวเสียงอะไรวะ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เพิ่งได้การ์ดจอมาใหม่วันนี้นะฮะว่างั้น 56 XT ว่างั้น ก็เลือก PUBG 75 เฟรมเนี่ยครับถือว่า โอเคนะฮะ ถ้าต่ำก็จะต่ำเกิน 60 ก็พอว่างั้น มันจะเล่นยาก 60 เฟรมนี่คือมาตรฐานแล้ว 75 ก็ถือว่าแจ๋วนะฮะ แต่เหมือนมันล็อก frame rate ผมไว้ไงไม่รู้แฮะ ดูดิมันไม่กระโดดข้ามเกินเลยเนี่ย หรือว่าเราล็อก frame rate ไว้วะ เดี๋ยวนะสักครู่นะฮะ ต้อง แต่นี่ล็อบบี้ไม่ใช่นะ แล้วแต่จอแสดงผล ใช่ไหมก็ <laughs> FOV ไม่ Ultra แสดงผล ก็ปิดแล้ว FreeSync ว่าอะไรฮะ มันก็เล่นได้ 75 เฮิร์ตซ์ก็พอใจแล้วแหละ ไม่ต้องไปสูงไปต่ำกว่านี้ก็ <laughs> แค่นี้ก็ ถือว่า i7 6700 เอ้ย i7 6700K ทำได้ดีมากครับ ผมลองไป test The Last of Us นี่วิ่ง 60 เฟรมนิ่งเลยว่างั้นป๊าด CPU รุ่นนี้แม่งสุดจริงฮะ แน่นอนมากฮะ เป็นอะไรที่perfect จริงฮะ แล้วผมเล่นเมาส์เร็วด้วยนะ แบบว่า มันสนุกมากเลยนะตอนนี้ มันลื่นปรื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย อ้าว สุดยอดจริงฮะว่างั้น เดี๋ยวนะ สักนิดหนึ่งเลยกันท่านผู้ชม ติดโคตรเลยเนี่ย ต้องยิงกดแบบว่า <laughs> โคตรติดเลยปืนว่ากัน ยอดเลยฮะ โอเคมาเล่นเทสภาพตรงนี้ เมื่อก่อนได้ใช้RX 580 กับ i7 6700K ก็ทำได้ดีเหมือนกันประมาณ 60 เฟรมนะแต่ไม่เกินนั้น แต่ก็ 70 บ้าง CPU นี่เอาเรื่องไง แต่เมื่อก่อนนี่ใช้ i5 กับ i5 7400 กับ RX 580 นี่ยัง อูกระตุกชิบหายวายวอดเลยครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เปลี่ยนมานี่ สุดๆจริงๆตอนนี้ อะไรที่ลื่นปรื๊ดเลยอะทุกเกมนี่วิ่งสบายเลยว่างั้น แต่ชอบ The Last of Us มากฮะเพราะว่า The Last of Us เป็นเกมที่โหดพอสมควรเหมือนกัน แต่ทำได้ 60 เฟรม ปรับระดับกลางป๊าดเราก็พอใจแล้ว จากใช้ RX 580 แค่ 40 เฟรมประมาณนั้น 40 เกือบจะ 50 ก็ไม่ถึง เออ ถ้าได้ 60 เฟรม The Last of Us ก็ถือว่าแบบว่า อะไรวะ พอใจฮะเล่นไม่สะดุด ไม่มี อะไรเลย ที่มันจะทำให้เราแบบรำคาญว่างั้น คิดว่า RX 5600 XT นี่เจ๋งมากนะฮะ จากที่ผมว่านี่ driver ล่าสุดนะฮะ เป็นของ Sapphire ว่างั้น Sapphire Pro อะไรนั่นนะ AMD Radeon ดีมากเลยฮะ เออแต่ยิ่งอยากได้ 5700 XT แต่ว่า ไปเห็นคอมเมนต์มันชอบว่าเขาบอกว่ามันมีปัญหา หลายๆอย่างแต่เลยก็ตัดสินใจเอานี่มาดีกว่าว่า เพราะว่าไม่ค่อยเจอปัญหา อาจจะแรมแค่6 กิกแต่มันก็ เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามันดีนะฮะท่านผู้ชม คิดว่ามันดีนะฮะ เออ แรมแค่6 กิกเอง กับ การ์ดจอ คิดว่ามัน work นะ จากที่อารมณ์เล่นนะ แต่ยังไม่เคยลอง 5700 XT แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามัน เมื่อตอนออกมาใหม่ๆ มันมีปัญหา เยอะอะไรอย่างเงี้ย ที่จากความรู้สึกที่เล่นนะมันลื่นมากเลยนะเนี่ย เนี่ยเมื่อเรามีสิ่งที่ดีแล้วเราไม่ไปควรหาสิ่งที่ ดีกว่านี้ มันพอใจในขนาดนี้แล้ว ผมว่านะ มันโอเคนะฮะ บางทีเราได้ 5,700 มา ถ้าเกิดว่ามัน เราคิดว่ามันแรงกว่าจริง แต่ว่าใช้ไปแล้วมัน มีบั๊กมีนู่นนั่นนี่ ชิบหายนะ <laughs> เอออันนี้ ใช้นี่มาเจ๋งเลยนะฮะ ดูดีลื่นปื๊ดเลย โอเคเลยกันนี่ก็ผมไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็คงต้องร่ำลากันก่อนแล้วกันวันนี้ CPU วิ่ง 58 14 การ์ดดันหนัวดันการ์ดจอเกือบจะสุดร้อยเลยนะฮะ ถ้าปรับ 2K อะไรกี่ได้ก็น่าจะวิ่งเต็มร้อยแล้วเนี่ย CPU ตัวนี้เอาอยู่ฮะ i7 6700K ครับ สำหรับใครที่ใช้ Gen 6 Gen 7แนะนำนะฮะ i6 7700K ยังแรงอยู่ว่างั้น แต่ไม่เคยลอง i7 7700K นะฮะ แต่ CPU นี้จากการเปรียบเทียบกับ i7 7700 ความแรงเท่ากันนะเขาว่างั้น แต่ผมก็ไม่รู้ไม่เคยลองเหมือนกัน แต่ว่าผมคิดว่า i7 6700 เนี่ยมันแรงจริงๆนะฮะมัน บอกไม่ถูกอะ <laughs> CPU Generation ที่ 6 Skylake สุดจริงฮะว่างั้น โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คงต้องร่ำลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเลยกัน สวัสดีครับ